ยังคงยืนยันว่าปีนี้ไม่พร้อมแต่งงานแน่นอนสำหรับนางเอกคิม คิมเบอร์ลี่ ที่ตอนนี้คบหาดูใจกับพระเอกสุดหล่อหมาก ปริญนานกว่า 8 ปีแล้ว แต่ถ้าหากอีกฝ่ายขอแต่งก็พร้อมเอ่ยปาก say yes แต่ปีนี้ไม่น่าทัน เพราะงานยุ่งมาก มีละคร2เรื่องรอคิวถ่าย แต่แม้ต่างฝ่ายจะงานยุ่งแค่ไหน ก็มีเวลาอยู่ด้วยกันเติมความหวานไม่หยุด อย่างล่าสุดคู่รักหมาก ปริญก็ควงกันออกกำลังกายฟิตหุ่น สร้างสุขภาพดีๆ ช็อตนี้บอกเลยว่าหุ่นดีแพ็คคู่ ซิกแพคแน่นปึก จนไม่รู้จะมองใครก่อนดีเนี่ย